คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน EP ที่ 16 ในคลิปนี้ก็จะมีแนวทางเลขเด็ดของแอดรุ่งเจริญทรัพย์ น้อยคอนหวัน และอาจารย์บุญรอดพารวยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยค่ะ เริ่มต้นกันกับแนวทางของแอดรุ่งเจริญทรัพย์ เป็นแนวทางใหม่ แนวทางจริงที่ให้มาในงวดที่แล้ว งวด 16 พฤษภาคม 3 ตัวบนมี 906 และ 2 ตัวบนมี 06 06 ลงล่างนะคะสำหรับ 906 ก็เข้า 3 ตัวบนเป็นตัวกลับค่ะ มีความแม่นให้น่าติดตามอยู่นะ ก็มาลุ้นกันกับงวด 1 มิถุนายน แอดรุ่งเจริญทรัพย์ 3 ตัวบน 146 2 ตัวบนมี 46 กับ 45 2 ตัวล่างให้ 19 กับ 79 19 กับ 79 สองหางนี้ก็จะตรงกันกับอาจารย์ปรีชา แอดทิศท่าตะโก เลขพระธุดงค์น้องพลอยใส อาจารย์กฤษดา เลขสายในของแอดฟินิก และก็ตรงกับแอดเสรีที่ให้ 1991 กับ 7997 เป็นเลขล่างเหมือนกันนะคะ มองตรงกันเยอะมากๆสำหรับ 19 กับ 79 ก็ลุ้นให้แนวทางของแอดรุ่งเจริญทรัพย์เข้าอีกเป็นงวดที่ 2 เลยค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อกันกับแนวทางของน้อยคอนหวัน เป็นแนวทางที่ให้แม่นมา 2 งวดแล้วค่ะ งวด 2 พฤษภาคม 71 มาล่างเป็นตัวกลับ 16 พฤษภาคมงวดที่ผ่านมา 60 มาตรงเป๊ะ มาเป็นเลขล่างทั้ง 2 งวดเลยค่ะ งวดที่ 3 นี้จะมาเลขล่างอีกไหม มาลุ้นกันงวด 1 มิถุนายน แอดน้อยคอนหวัน เลข 3 ตัวให้ 097 905 185 891 กับ 951 2 ตัวมี 97 50 85 91 กับ 51 ก็จะมีเลข 85 เลขดัง เลขผู้ว่าชัยนาทด้วยนะคะ แล้วก็มีเลข 97 กับ 91 ที่มองตรงกันกับแอดรุ่งเจริญทรัพย์ แนวทางชุดเมื่อกี้เลยค่ะ งวดนี้ก็ขอให้แนวทางของน้อยคอนหวานเข้าอีกเป็นงวดที่ 3 นะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวย หลังจากที่เข้ามา 6 งวดยาวๆ ก็มาสะดุดไปในงวดที่แล้ว งวด 16 พฤษภาคม จับคู่หลุดค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นเข้าเลข 9 นะคะ ถือว่าเลขวิ่งยังคงเดินดี เดินยาวๆมา 7 งวดรวดเลยค่ะ มาดูแนวทางงวด 1 มิถุนายนกันค่ะ อาจารย์บุญรอดพารวย เด่นบนให้ 5 กับ 8 2 ตัวบนมี 55 88 58 50 52 54 57 80 82 กับ 87 3 ตัวบนมี 452 954 950 852 958 952 กับ 980 แนวทางของอาจารย์บุญรอดก็มองมาตรงกันกับคุณหญิงงามใจชุดที่ 1 เลยค่ะ เลขวิ่งให้ 5 มาเหมือนกัน 2 ตัวตรงกันก็มีเลข 50 52 55 57 กับ 58 ตรงกัน 5 ตัว 5 หางนี้เลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวย จะพารวยในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ และขอบคุณสำหรับการรับชม การกดไลค์และกดติดตามนะคะ คลิปนี้ก็ยังคงหวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ